เอาละ <laughs> เอาแล้วครับผมการสวัสดีฮะ แค่เห็นปกนี่ก็ฮาแล้วโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ยอีกนิดนึงดิทำไมไม่ผมมัน เฮ้ย เดี๋ยว โอเคกราบสวัสดีครับผมวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้ <laughs> อ้าย แม่ ไม่ได้เจอกันนาน เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะ กับ map ของ Toilet อืมทำไมถึงไม่แค่ Toilet ผมลองพิมพ์ดูแล้วฮะ Skibidi toilet ปาก แตก เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยต้องอยู่แค่ toilet แล้วก็ เดี๋ยว ใครเนี่ย ก็เลยต้องพิมพ์แค่ว่า toilet นะมันถึงจะมีเนาะซึ่งก็โอเค ผมผิดหวังกับ <laughs> ผิดหวังกับเกมโทรศัพท์ไปแล้ว เพราะงั้นเนี่ย ใน Roblox ก็น่าจะมีนะ เพราะว่าผมได้คำแนะนำจากเพื่อนมา เพราะว่าเพื่อนบอกว่า เออ มันไปดูคลิปนั้นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยในโทรศัพท์มันน่าจะมีมั้ง แต่ว่าใน Roblox เนี่ย น่าจะมีนะ ผมก็เลย เออว่ะ มันน่าจะมีนะ แล้วมันก็มีจริงฮะ โอ้โห ดูดิ เพราะงั้นวันนี้เนี่ย เราจะพาที่จะมาดูกันเลยฮะ ก็เอาสักสิบแบบแล้วกันเนาะ ประมาณนั้น เพราะงั้นเนี่ยไปดูกันดีกว่าฮะ ใน map Skibidi Toilet สิบ map ใน Roblox ป่ะ เดี๋ยวนะมันผู้เล่นไต่คูณ ผู้เล่นไต่คูณในเรือนจำสองคนโอ้โหผมชอบปกอันนี้มากเลยอ่ะ มันดูลิ้นยาวมากเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ปกมัน <laughs> ไม่ปกปัญหาจังเลย แต่มันก็คือผู้เล่นไต่คูณลิ้นยาวสองคนเหมือนกันเหรอ เนี่ย ผู้เล่นไต่คูณในเรือนจำ มันคือแบบผีจริงปะเนี่ยเอ้ยมันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหลังๆมันมันกลายเป็น ไอ้ลุงอ้วนไปได้ไงวะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่แหละ มาวันนี้เราได้ครบสิบ map เป็นที่เรียบร้อยกับแบบของ Skibidi Toilet โอ้ยอันนี้เปิดมาก็แบบดู ดูไม่น่าใช่เลยแฮะ อ่ะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะในแบบแรก ห้องน้ำตลก ฮิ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  obby ผู้ดูแลระบบระบบฟรีอ๋อพีแอดมินใช่ไหมโหโอเค อะไรเนี่ย เดี๋ยว What the heck Look at that shit อะบ้าอ๋อเป็นโอ้โห อ๋อ มันคือ obby ที่ ดูไม่น่าเรียนซะเลยฮะ อันนี้คืออะไรแป๊บนึงขอดูตรงนี้ก่อน Hard to get free admin เฮ้ย ถ้าเราไปตัวนี้เราจะได้ฟรีแอดมินเหรอ ได้เลย ผมจะไป เดี๋ยวนะ มันจะไปถึงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันดูสูงขึ้นเรื่อยๆ มันดูสูงสูงขึ้นเรื่อยๆ มันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะพี่ชาย เฮ้ย ตัวนี้ก็ไม่ถึงแล้วเนี่ยเอ้ย ถึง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 เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึงแล้ว ผมจะเอาฟรีแอดมินได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวดิ เอ้ยโอเคฮะ แบบนี้ ก็คือผมต้องวัด โอ้โหเติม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 มีตัวนั้นอยู่คนหนึ่งคนแต้ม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 แนวแต้มแนวแต้มโอ้โห โอ้โห แต้มแนวผู้ที่จะไปลงตรงนั้นเนี่ยนะ map แรกมาก็ตูดเลยว่ะ ผมว่าผมไม่เสียเวลาเล่นหรอกฮะเอาจริงนะเอ้ยให้คะแนนดีกว่า ถ้าเต็มสิบเนี่ยเอาไปผมยังไม่เล่นเลยนะผมจะไม่กดเข้ามาแล้วกันเอาไปสักสี่แล้วกันนะฮะ คือมันก็เป็น obby ธรรมดาเลยมันเป็น obby ทุกแบบเหมือนทุกแบบแบบแต่ว่ามันมีแค่มันมีพี่หน้าโถตอนนั้นหนึ่งคนเฉย ไม่เฟี้ยวเลยเอาไปสี่พอเนาะเวอร์จิล เฮ้ย ไม่ได้หรอก นายมัน noob เพื่อน ขนาดฉันยังเป็นได้แค่ เก้าจุดห้า เอง นายจะไปเก่งมาจากไหนวะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ <laughs> เอา เดี๋ยวดิ พี่ชาย เฮ้ย map ต่อมาใหม่ มอลเพลสรถเข็นนั่งในห้องน้ำลื่นไถล เอ๊ะ แปลกๆนะมันคืออะไรมันคือ obby ใช่ไหมหรือว่าคืออะไรว้าว ขอปิดเพลงก่อนเลย อันนี้คือ มอสฟรีอะไรคือมอสฟรี อ๋อ โอ้ อ๋อมันคือแบบไอ้รางรถไฟ แต่ว่า มันแค่มี อ๋อ ก็คือแบบรางรถไฟปกติแต่ว่ามี skin พวกนี้มาให้ใส่ แล้ว skin หน้ามันตูดมากเลยอ่ะมันไม่ใช่เฮ้ย ผู้บริจาคสูงสุด ใครเขาบริจาคแบบอะไรอย่างนี้กันวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ก็คือแบบขึ้นรถไฟปกติเลยฮะแต่ว่าแค่มี โถขี้ ให้เราใส่เป็นชุด แค่นั้น ผมจะลองขับดูแล้วกันนะโอ้โหมัน มันไม่เกี่ยวกันเลยอะเพื่อน แต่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 โอ้โหเฮ้ยนั่งได้ ไปเลยเพื่อน ถ้าผมไปใน speed อย่างนี้ผมน่าจะไปถึงจุดสุดยอดได้ไม่ไม่ใช่ดิผมน่าจะไปถึงจุดสูงสุดได้นะหมายถึงว่ามันไม่ได้จะมีใครมากวนอ่ะ มันนี่เหมือนกับปกติทั่วไปปะ ไม่ต้องเบรกปะเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยแตบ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 โอ้โหมันเร็วมากเลยฮะเดี๋ยวนะเอ้ยอ้าว เขามีเบรกด้วยแฮะ วู้ เจสัสว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังซิ่งต่อได้โอ้โห อ้าว หายไปเลย เฮ้ยอย่างนี้ก็ easy อะดิ โอ้โหว่ามัน easy เกินอ๋อแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็จะมีข้างบนตรงนั้นเป็น Skibidi รอรับเราอยู่โอ้อะไรวะเนี่ย มันคือแบบ map ถ่วงเวลาคุณดูดิโอ้โหต้องไปซิกแซกซ้ายขวาหน้าหลังกว่าจะไปถึงลูกพี่คนนั้น อืมเอาไปสี่เท่ากันกับ map แรกแล้วกัน ผมไม่ขออยู่ต่อผมจะขอเป็นต้นไม้ไผ่ที่ว่าลมพัดแรงมันก็จะเอียงเอียงผมไม่ขอเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันจะแข็งใส่ไปต่อดีกว่าฮะเร่งเลยดีกว่าโหเร็วโคตรเลยเร็วโคตรเลย เร็วโคตรโคตรเร็วโคตรโคตรโอ้โหอ้อเอาไม่นะไม่นะยังไปต่อยังไปต่อได้ได้ใช่ นั่นแหละฮะ map ต่อมา ตำรวจไทยคุณ ไทยคุณ ผมรู้สึกว่ามันผมผมเคยเล่นไปแล้วเลยฮะแต่ภาพมันดูน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เบลอร์ไปดีกว่า ภาพมันดูสยดสยองมากเลยอะนี่มันเกมเด็กจริงปะเนี่ย Roblox เอ้า ของมันไทคูนเนี่ย ของมันไทคูนเนาะ <laughs> ของมันไทคูนเนาะ ไทคูนกับปลากล้วยเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกันเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ภาพก็น่าสนใจแต่ไอ้ข้างในนี่คือไม่เกี่ยวเลยฮะเอาเกมต่อไปห้อง Skibidi Morph อุ้ยอันนี้คนเล่น โอ้โห อันนี้คนเล่นสองหมื่นเลยเหรอ อุ้ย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 เกินไป อะไรเนี่ย ห้อง Skibidi Morph โอเค จากเมื่อกี้ขอไปเปลี่ยนตัวมานะฮะ ไหนดูหน่อยซิ มันคือแบบอะไรสักอุ้ยหุย ซอมบี้ skin pack มันคืออะไรอ่ะ อ้าว Camera Tank โอ้ อ๋อ ในเนื้อเรื่องคือมันจะมีเจ้าตัวของฝั่งไอ้กล้องใช่ไหมกับฝั่งของอ่าผีโถขี้ Toilet Helicopter oh my god เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย Toilet Family อะไรวะเนี่ย มีคอม toilet เฮ้ย มันเสียตังค์หมดเลยเหรอ Scary Toilet โอ้โห ไอตัวลิ้นยาวที่ผมเห็นในตัวของปกก่อนใช่ไหมโอ้ what the นี่มันคือแบบอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมดูข้างบนหน่อย มีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ อ่าเสียตังค์หมดเลย นี่แหละ อ๋อ เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ มี jump scare ด้วย What the มันคือ map เก็บของ เก็บผีโถโถส้วมอ่ะนะ โอ้โห จริงด้วย นี่มันไอตัวที่ผมเห็นล่าสุดเลยนี่หว่า ที่เป็นการรวมร่างกันของทั้งสองฝั่งสินะ หรือมันมันใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ มันคือแบบไล่เก็บผีฟรี อ๋อ basic นี่นะ เฮ้ย อ้าว อันนี้มาขายเหรอเนี่ย โอ้โห น่ากลัวจริง อันนี้ก็ขายอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ไป โอ้มี jump scare ด้วย มัน jump scare ดีเลยโอ้ ผมก็ใจแล้ว แล้วไอ้ตัวนั้นจะเก็บยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้มันเก็บได้ปะ Toilet only Toilet only เหรอ โอ้โห หน้าตาโคตรจะน่ากลัวเลยพี่ชายเอ้ย โอ้โห Jesus Christ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ toilet เราจะเข้าได้ไหมผมขอเปลี่ยนไปในตัวป้องหน่อยแล้วกัน เออก็ยังให้เข้าดีนะปะโถเอ้ย มีหัว noob ด้วยเหรอ <laughs> มีหัวเด็กด้วยเฮ้ย โอ้เป็นส้วมเด็กใช่ไหม <laughs> เป็นส้วมเด็กด้วยนะเอาจริงโอ้โคตรอย่างฮาเลยพี่ชาย เฮ้ยผมชอบว่ะ เฮ้ยมันมีเยอะด้วยนะเอาจริง บางอันก็ไม่ต้องน่ากลัวขนาดนั้นก็ได้นะเพื่อนนะ มีสวาดด้วย what the hell toilet โอ้โหตัวนี้ก็มี เป็นแบบที่เราเอาไว้ไล่เก็บพวกตัวละครของ อาจจะเป็นโมเดลที่เขาสร้างขึ้นมาเองแหละมั้งผมไม่คิดว่าในในซีรีส์ของเขาจริงๆมันจะมีอะไรแบบนี้แบบนี้นะ เออ โอ้ย มี กิกาชาร์ดซะด้วยแฮะ โอ้โหมีกิกาชาร์ดด้วยบันนี่เลยเพื่อนมาจะไปไหนอ่ะ นี่มัน toilet toilet kindergarten เหรอโอ้สถานที่รับเลี้ยงทับรับเลี้ยงโถส้วม อะไรวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวอันนี้มันจะมีโอ้ what the โอ้มีขายทุกที่เลยฮะเดี๋ยวนะมันเอาไปทำอะไรได้อะ ทำไมทำไมก็ขายราคาโหดกันจังเลยโอ้ผมชอบว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดเดี๋ยว โอเค ตัวนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหปลอมตัวขอปลอมตัวเป็น Roblox Roblox อ่า เฮ้ยปลอมตัวปลอมตัวได้กับก็ตัวอ้า เฮ้ยเป็นพวกกันไม่ใช่เหรอโถ่เอ้ย เฮ้ยผมชอบว่ะ โอเค แบบนี้เต็มสิบเอาไปสิบเลยฮะ ใช้ได้ เป็นแบบที่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเกมเล่นใน Roblox เท่าไหร่เนี่ยมาเล่นแบบนี้ได้ฮะถ้าใครที่เป็นชอบอ่าซีรีส์ของ Skibidi Toilet อยู่แล้วอะเนาะอืมเป็นแบบที่เราเนี่ยเอาไว้วิ่งเก็บพวกตัวของเอ่อ item ไม่ใช่ดิพวกตัวละคร ที่อาจจะเป็นคนสร้างที่เขาปั้นโมเดลขึ้นมาเองฮะเราก็ไปหาเก็บดูได้ที่ผมชอบก็คือมันมีดีไซน์แปลกๆเยอะแล้วก็มันมันให้เล่นได้สบายอ่ะคือเราไปเล่นแบบเล่นฆ่าเวลาได้ชิวๆเลย ก็โอเคถือว่าจบไปได้กันเนาะต่อมาฮะ Skibidi ทวป้องกันส้วมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันคืออะไร มันก็ดูโอ้ โอ้โหเสียงเพลงอืม เสียงเพลงสนอหูมากเลยฮะอันนี้คืออะไรอ่ะสร้างป้อม คืออะไรวะเราเราเป็น <laughs> เราเป็นเวอร์จิลหัวกล้อง เพื่อน ทำอะไรกันอะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว อ๋อมันเป็นไอ้ไอ้อ่ามันเป็นป้องกันไอ้นี่เหรอคล้ายๆแบบพวกแบบซอมบี้ใช่ไหมอ๋อ มันเป็นแบบแบบป้องกันจากเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันยิงลำแสงใส่เพื่อนเราวะเนี่ย มันแบบที่เราเนี่ยเอาไว้เล่นป้องกันไอ้พวกส้วมแล้วเราเป็นทีมส้วมได้ไหม เดี๋ยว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 ใครยิงอะไรผมวะเนี่ยเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ sniper toilet เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันซุ่มยิง ฆ่ามันมันซุ่มยิงมันซุ่มยิงมันมันซุ่มมันซุ่มขนาดไหนวะฮะเปียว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 อ่ะแห่ตายอีอีอีอ๋อ เป็นแบบที่เอาไว้ป้องอ่าเอาไว้เล่นแค่นี้เองเหรอ ก็ดีนะ อุ้ย what the heck อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  มีตัวบินด้วย เฮ้ยมีคนตาย มีคนตาย ไม่แล้วตายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตายตายหมดเลยอุ้ยอุ้ยมันไล่ยิงผมไม่รู้โอ้โหสองสองตัวสองตัวสองเออเออ นายตายแน่อะไรคือนายตายแน่วะเอ้ยชุบชุบเราหน่อยเพื่อนชุบเราหน่อย อันนี้คืออะไรชุบกันอยู่ใช่ไหมมันชุบได้แหละมันมีมีมีขึ้นให้ revive ด้วยได้เงินมาเก้าบาทแล้วเมื่อกี้ผมเห็นที่จุดหนึ่งมาซื้อได้แปดบาทใช่ไหม จุดไหนวะนี่ไงแปดบาทใช่ไหม ผมนี่มันเจ๋งจริงเลยเพิ่งเข้ามาก็ได้ของแล้ว จัดเลยเพื่อนอ๋อมันใช้เป็นบังเกอร์สินะ อืมก็ประมาณนี้ฮะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยแฮะ เออ งั้นก็ถือว่าจบไปด้วยกันแบบนี้เต็มสิบเอาไปสัก ปลาหลอก เอาไปให้เจ็ดแล้วกันฮะก็ถือว่าบันเทิงดีอยู่แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันมีแค่นี้เองอะ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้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 โอเคอ่ะต่อมาฮะห้องสุขาที่ลื่นไหลลื่นถลาย vs แคเม แคเมอรามาเมนและพูด อันนี้คนเล่นน่าจะพอได้อยู่ฮะพันแปด ถูกกินไลค์มานิดนึง Skibidi toilet vs เอ่อ Cameraman เนาะ อันนี้คือเลือกฝั่งเหรอ เฮ้ยมึง Skibidi โอ้โหมันรวมร่างกันว่ะเดี๋ยวมึงไปผสมพันธุ์กันเหรอวะนี่ดินะ มึงเป็นคู่อริกันไม่ใช่เหรอมึงมารวมร่างกันได้ไงเนี่ยกูขอชาร์จก่อนอืม ขอชาร์จอืมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมยิงไอ้นี่ได้วะ อ้าวทำไมกูยิงไอ้กล้องมันได้อะ อีดอ้าวลูกกระสุนหมดอีดอ้าวกระสุนหมดว่าเอ้ย โอ้อันนี้ปืนเขาเอามาจากไหนวะเราอยู่คนละฝั่งกับไอ้นี่เหรอไอ้กล้องเหรอ คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่งไอ้น้องกูมีไฟฉายด้วยกูมาทำไมวะเนี่ย เอ อาร์ ไอ้ มาตอดกูเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนกูยิงมึงไม่ได้แต่มึงตอดกูได้หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ มึงแปลกแล้วมึงแปลกแล้วมึงแปลกแล้วมึงจะต้องเจอซอมอกูมึงต้องเจอปืนซอมอกู มึงก็เจอปืนคกกูมึงก็เจอไอ้เหี้ยปืนคก <laughs> ปืนคกปืนคกกูทำอะไรไม่ได้เลยปืนคกปืนคกปืนคกหรือใครมายิงผมวะเอาไอ้พวกนี้มายิงกูเหรอปืนคกกูไงปืนคกกู อันอันนี้คือเติมกระสุนใช่ไหม ว่าปืนคกมันแรงดีวะ เฮ้ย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  เออเจอปืนคกกูไปเจอปืนคกกูไป เจอปืนคกกูไปเก็บหมดไม่สนลูกใครซอมอซอมอเพื่อนกูช่วยแล้วกูช่วยโอ้โหเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายมึงก็ต้องตายมันยิงใครอยู่อะ ปืนคกไหมล่ะปืนคกเดือดเดือด กระสุนหมดอ้า ให้มันยิงกูโอเคฮะนี่คือแบบยิงกันที่ มีตัวละคร Skibidi มาล่อเฉย <laughs> เพื่อน หน้าตามึงตูดจังวะผมขอลองหน่อยดิเวอร์จิวเวอร์จิว Skibidi มันจะเป็นยังไง อ๋อก็คือมันเอาหน้ามันเป็นหน้าไอ้นี่พื้นฐานเลยเหรอ โอ้ไม่เฟี้ยวเลย โอเค เนี่ย <laughs> เต็มสิบเอาไปสี่พออย่างน้อยก็บันเทิงกว่าไอเกมก่อนอยู่ฮะแล้วต่อมาฮะ Skibid Skibid toilet Cameraman never die ฮะ อะไรวะเนี่ยแล้วคนเล่นหกร้อย โดนกิน dislike มานิดนึงฮะ ว้าว อ๋อ what the heck อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้เลือกทีมเหรอ what เดี๋ยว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 ทำไมมันอ่า ไม่น่าเพื่อนแหลกเกินเดี๋ยวก่อนมันแหลกเกินไป อะไรเนี่ย โอ้ยโดนต่อย เดี๋ยวมันมีแต่ cameraman เต็มเซิร์ฟเลยเว้ยแล้ว <laughs> แต่ผมเป็นไอหัวโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ย โอ้โห คำมันเลยเลยมาเมียนแล้วทำไมผมมีแต่หัววะเนี่ยเอามาแล้ว มันแหลกอยู่ว่าเด็กๆบัญชาวะเนี่ยผมว่าแหลกแน่ๆเลยดูดิ โอเคเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทำไมโอ้โห what the heck apocalypse เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนมันคืออะไรเนี่ยโจมตีโอ้โหโจมตีเอาหัวโขกได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนใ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 นจะตายแล้วเพื่อนนะ แล้วไอ้พวกนี้มันมันมันเดินมัน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เกือบตาย ใครมัน spawn อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเพื่อนตบมาเลยเพื่อนนั่นแหละเอาหัวมงโอ้ยหัวหลุดโอ้โห เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ อันนั้นคือคนปะ ผมสามารถที่จะทำอะไรด้วยอ่ะ E คือ flush อะไรวะ คืออะไร แปลงร่าง อ๋อ เดี๋ยว ทำไมผมโอ้โห โอเคผมเป็นทีม what the heck แล้วทีมกล้องมาเยอะจังเลยวะแล้วทีมคำโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้โหบอส โอ้เสียงเสียงไปแล้วเสียงผมไปแล้ว อะไรเนี่ย Holy Jesus ผมต้องไปอันนี้ไงนี่นี่นี่มือมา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 เลยมาเลยมาเลยใครใคร ใครหัวมงหัวมงเหรอหัวมงเหรอหัวมงเหรอหัวมงอ๋อผมสามารถกด E ได้อ๋อสามารถกด E เพื่อที่จะปั่นชักโครกได้ ผมว่า map นี้มันพังแล้วนะฮะ ดูดิ โอ้โห สปินมีลายลาวลายมีลายลาวเลยนะไม่ได้นะนะไม่ลายลายลาวงั้นเราไปสักห้าแล้วกันฮะ โอเคอันต่อไปอันต่อมาฮะ เอาชีวิตรอดในห้องน้ำ The Killer โอ้โห ไอไอแบบสไตไอแบบนี้ผมรู้เลย มันมีแบบนี้มาเยอะมาก แต่ว่ามันเปลี่ยนไอตัวที่มันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นตัวอื่นเว้ย เป็นเชคบ้าง เป็นเจค The Killer บ้าง เป็นเจสันบ้าง เนี่ย แต่ว่าคนก็ยังเล่นนะ แปลกเนาะ เอ้าเราไปกดชักโครกได้ เฮ้ย นี่เป็นเกมแรกเลยว่ะที่เขาใส่ระบบกดชักโครกมา เพราะว่าในตัวซีรีส์ที่ผมไปดูมานะ ไอ้พวกกล้องมันจะต่อสู้ในการดึงออกมาไม่ว่ากดชักโครกเว้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กูจะไม่ได้จะต่อกรกับพวกเปรตนี่ได้ ถ้ามันเป็น เดี๋ยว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  เฮ้ย เหี้ยเอ้ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าเลยวะเนี่ย โอ้ย มันคือฆาตกร มันคือฆาตกรพี่น้องเอ้ย อย่า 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 กระจอก นั่นคือคนใช่ไหม นั่นคือคนใช่ไหมบอกกูดิ เฮ้ย โอ้โหกระต่าย เหี้ย แล้วอะไรมันดูไล่ฆ่ากันหมดเลยวะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย มันมาเอารถซิ่งมาจากไหนเพื่อนกรอกกูแล้วกูขึ้น อันต่อมาฮะ ผู้เล่นไต่คูณในเรือนจำสอง ผมว่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวแน่นอน มันน่าจะเอาภาพมาเฉยๆเพราะว่าแบบมันมีหลายอย่างที่ไม่เกี่ยวมากกันนะดูดิ Roblox ก็มี เอ้ยไม่ใช่ใน Minecraft นี่หว่า Roblox มาจากไหนวะเนี่ย ดูดิ noob pro hack ว่าแต่ heck อะ แล้วก็มีอะไรวะเนี่ยมันดูไม่เกี่ยวกันเลยนะ เนี่ยแล้วก็เอาหน้า Skibidi มาใส่แบบงงๆ Prison Tycoon two player โอ้ tycoon อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเจอไปสองอันแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห tycoon อีกแล้วเหรอวะเนี่ยแล้วผมเดินแบบผมว่าเน็ตน่าจะไม่ไหวแล้วฮะ ต้องรีบแล้วอันสุดท้ายที่น่าจะไม่ท้ายสุดนี่เป็นแบบ obby นะ โอ้โหคือแบบ obby หรือแบบหนีแบบเป็นไอ้นี่ไอ้เนี่ยคือโดนหมดเลยเว้ยอันนี้ดูดิโดน dislike ถล่มมากเลยอะ แสดงว่า obby มันต้องตึงมากๆแน่เลย ผมว่าใช่ ตึงไหมผมว่า เฮ้ย ว้าคนเล่นเยอะว่ะคึกคืนดีไอ้เกมไหนที่คนคึกคืนดีอะผมชอบหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่นะ กระจอก กระจอกมาก ไอ้พวกดดไอ้พวกกด dislike นี่มันก็เป็นพวกกีกี้ ชีตเล่นเกมแนวนี้ไม่เป็น เป็นพวกเด็กน้อยอ่ะเออดูดิ ผมแบบ take เดียวยังยังไม่เคยหยุดวิ่งเลยเนี่ยนี่ผมยังไม่หยุดวิ่งเลย I won't stop เฮ้ยใครทำไมมันยืนเรียงอะ อ๋อโอเคกูรู้ว่าทำไมมันยืนเรียงกัน โอ้ลิ เมื่อกี้หยุดไม่นับนะฮะเมื่อกี้หยุดไม่นับ โอ้โหพวกบอกเล็กน้อยมาเล่นเกม Roblox กระจอกจริงๆ ดูพี่ไว้น้องนี่คือตัวอย่างของคนโหดเวอร์จิลอ่ะเวอร์จิลรู้จักไหม ลงไปในนี้ใช่ไหมโอ้โหช้าจังเลยนี่ขนาดติดไดตัสนะนี่ขนาดต่อให้นะที่จะเดินปกติแล้วเนี่ยดูดิทำไมมีแต่หน้าไอ้เบคอนในหมดเลยว่าที่เขาจะลงอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย โลลงให้แต่งตัวเป็นหน้าเบคอนอย่างนี้เหรอว้าวนี่คือบอสสินะครับดูดูดีครับดูนี่สิครับ หน้าเหมือนเต้เลยอะเย้คุณชนะบอสใหญ่หอยหมดยาก <laughs> อะไรคือบอสใหญ่หอยหมดยากวะ Skibidi Skibidi dop toilet escape หืมคุณดูคุณดู dislike ดิ เดี๋ยวสภาพแล้วเนี่ยเป็นปลากลัวที่ตูดนิดนึงฮะ ไม่นิดแหละมั้งขนาดนี้ อ๋อหอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ปลากลัวแต่ เดี๋ยวมึงแคมป์กูอย่างนี้กูจะไปยังไง คุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันดีๆ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงโดน dislike เฮ้ย บอล็อกโอบามา โอบาบะไม่ทำไมกูเป็นโอบาบะไม่ได้ว่าทำไมกูเป็นได้แค่อโมกุสเนี่ย กูอยากเป็นโอบาบะ อันนี้คืออะไร scoreboard เหรอ ไม่ใช่ที่มัน donate นี่โอ้โห ใครจะไปโดนใครจะไปเอ้า ไปแล้วเว้ยโอกาสทองโอกาสทองของอมงกุสมาแล้วติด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 เฮ้ยติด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 เต็มเต็มแต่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  แต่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 แล้วคือคนที่มันไล่กูมันไม่ใช่ Skibidi Toilet ไงมันคือไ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 อหน้ายิ้มที่ไหนไม่รู้ เราขอโทษนะเพื่อนเกมนี้ไม่ตรงคอนเซปต์เลยเอาเป็นหนึ่งพอโอ้โถ แต่ได้ฮาอยู่แต่ได้ฮาอยู่เกมต่อมาฮะ Skibidi ห้องสุขากับแคเมอรามาอะไรมันคือมันมันแปลโอ้โหกู ค่อนข้างที่จะเซ็งกับโปรแปลไทยของเกมนี้มากเลย Skibidi Toilet อ๋อ Cameraman มันแคแคเมอรามาได้ไงวะนี่เขาเรียกลิขสิทธิ์หรือเปล่ามันมีลิขสิทธิ์เหรอทำไมต้องเป็นหน้านี้ด้วยโอ้โหอันนี้น่ากลัวดิ ว้าวไม่ขยับอะไรด้วยชิบหายเอ้ย มีแอนิเมชันขยับซะหน่อยวะเพื่อนนะ มาเลยไปกันบุกกันเพื่อนฝูง นี่คนเล่นหมดเลยเหรออุ้ยก็เยอะนะฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่าคือห้องนะอะ เอาไปมาเถื่อนจังอะไปเลย ฆ่ามัน ฆ่า วัด ลูกสูบอะไรคือลูกสูบวะเฮ้ย อะไรคือลูกสูบ ขาห้องน้ำขาขาอา ขามัน <laughs> ขามัน <laughs> เอ้ย triple kill <laughs> quad kill ไหม quad สัตว์สัตว์ดาวกูชิบหาย โอเค เกมนี้มันดีคนเล่นเยอะด้วยเอออันนี้คือจุดสำคัญเลยคนเล่นเยอะเว้ยเอาไปเจ็ดแล้วกันฮะ soft ๆสนุกสนุกมันคืออะไรวะ อ๋อมันคือ ขี้ในห้องน้ำ วัดตัด ใคร บักไหน บักเด็กน้อยผู้ใด ขี่ในห้องน้ำแล้วบละกดชักโครกเนี่ย ต้องให้เวอร์จิ้วมากดให้เนี่ยมึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วดูมัน โอ้โห หนึ่งนับห้าปากหมาท้าผี เกมฮาร์ดพลีสใครมันใครนะใครนะ คูส กูกูบอกกูทุทุเรศมากกูดูดิบลิง อะไรอะบลิงเอ็กแบล็ก ฮะโอ้โห กดจะโคก เช็ดก่อนเลยเช็ดก่อนเลยเช็ดออกได้ไหมไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ Roblox ในแบบของ ห้องขี้ หรือว่ามอนขี้ หรือว่าเกมขี้ หรือว่าเกมโถขี้ <laughs> สักอย่างเลยกันนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะผมอยากจะมา ลองหาดูคือเพื่อนพูดขึ้นมากูก็เออว่ะ Roblox เนี่ยมันมีทุกอย่างจริงนะคือคุณคิดสภาพดูว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นแป๊บแป๊บเดียวอ่ะคล้ายๆเป็นมีมเรียบอ่าคนทั้งโลกรู้จักก็ได้ แป๊บเดียว พอสักพักหนึ่งวันสองวันผมให้เลยวันสองวัน map มันต้องมาแล้วเว้ยแต่ว่าคนแรกๆมันน่าจะตูดนิดนึงอะเนาะ แต่ให้สักอาทิตย์หนึ่งเงี้ย map ดีๆมันก็จะมาเลยเว้ยอันแรกเนี่ยผมว่าผมชอบนะมันเป็นแนววิ่งเก็บหามอนเฉยๆแต่ว่ามันผมชอบที่มันมีดีไซน์เยอะดีแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าถ้ามันเป็นดีไซน์อย่างอื่นมันจะเป็นยังไงแล้วเขาปั้นออกมาดูดีด้วย เออส่วนอันต่อๆมาเนี่ยก็มันก็ตูดลงมาเรื่อยๆตูดลงมาเรื่อยๆไล่ดับลงมาเรื่อยๆดีฮะก็ถือว่าเอามาเรื่องคลายเครียดได้กันเนาะ หรือว่ากูเครียดกว่าเดิมวะเนี่ยอืม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคุณที่อยากลองเล่นดูก็ โหถ้ากูทิ้งลิงก์ทุกอันนี่คือ น่าจะขาลากอ่ะอาจจะก็ลิงก์ทิ้งทุกอันแล้วกันสำหรับคนที่อยากดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยครับผมจะเรียงไว้ให้แล้วกันเนาะตั้งแต่อันแรกถึงอันสุดท้ายเลยอืมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอไปนั่งขี้ก่อนแล้วกัน เป็นน้ำ
I ain't your average sugar. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.